สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้ากันอีกเนาะพี่น้อง เป็นข่าวเกี่ยวกับธนาคารจ้ะพี่น้อง ธนาคารแห่งหนึ่งได้ส่งใบแจ้งยอดคงเหลือผิด เหมือนกับแจ้งไปอยู่ที่อยู่เดิมนั่นล่ะ บัดทีนี้มันมีคนหัวใสพี่น้อง เออ หัวใสเนาะ มันใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายนี่ส่งเอกสารผ่านออนไลน์ เข้าไปอยู่ฮอดศาลเลยเด้พี่น้อง จนศาลเนี่ยยอมเชื่อแล้วก็แต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดก หลังจากได้เป็นผู้จัดการมรดกก็ทำการถอนเงิน ออกจากบัญชีนับล้านนะพี่น้อง เออ เป็นล้านนะ ถอนออกแล้วก็มีการปิดบัญชีเรียบร้อย โดยสิ่งที่เฮ็ดให้ศาลเชื่อก็คือเขาบอกว่าเขาเป็นนอกไอเป็นลูกนอกสมรส เบิ่งติล่ะพี่น้องความหัวใส หลังจากนั้นเหมือนกับว่าเรื่องราวนี่สิเงียบไปแต่ทางธนาคารได้โทรมาหาคนที่เป็นทายาทตัวจริง เออ เกี่ยวกับยอดเงินนี่ มันเลยเรื่องมันเลยแตกขึ้นมา บัดนี้ทายาทโดยจริงก็บอกว่า อ้าว คือบ่เห็นหูเรื่องเลย ผู้ใดสามารถที่จะไปเฮ็ดแบบนั้นได้อิหยังยังไงนี่แหละ บัดนี้ก็เลยได้มีการเคลียร์ประเด็น บัดธนาคารก็เลยได้มีการบอกกับพี่คนนี้บอกว่าให้ไปไปอันยื่นคำร้องต่อศาลเป็นผู้จัดการมรดกอย่างถูกต้องแล้วก็มีการเอ่อเหมือนกับว่าคล้ายๆเป็นคดีตัวอย่างเนาะพี่น้อง เออบัดนี้ก็เลยได้ใบมาแล้วแต่ว่าความคิดของพี่เพิ่นก็คือประมาณว่าเป็นหยังทางธนาคารคือเงียบไป เออ หลังจากได้เอกสารได้อิหยังทุกอย่างแล้วเป็นหยังธนาคารคือเงียบไป คือบ่มีการติดต่อ คือบ่มีการอิหยังเข้ามาเลยว่าเงินที่โดน เอ่อ คนคนเนี้ยโกงไปเนี่ย จะได้คืนมาตอนไหน เพิ่นก็เลยได้มีการออกรายการถกบ่เถียง เพื่อที่จะได้ต้องการรู้และก็อยากได้ยอดเงินที่ว่าควรสิเป็นของเพิ่นโดยไว สาเหตุนั้นเกิดจากว่าความบ่สบายใจแล้วกับแม่ก็คือว่าเพิ่นเป็นเพิ่นอายุเยอะเนาะเพิ่นก็ป่วยติดเตียงก็เลยว่าถ้าสมมุติสำหรับคนที่เขาบ่ได้มีงอกมีเงินแล้วเงินก้อนนี้ก็อาจจะเป็นเงินก้อนที่ว่าสามารถช่วยเหลือครอบครัวเขาได้ เขาก็ต้องการให้ทางธนาคารนี้เว้าออกมาว่ามื้อใดสิได้เงิน เนาะ หรือบ่ก็บอกว่าอยากได้เงินก้อนนี้ให้มันได้ไวที่สุด เพื่ออิหยัง เพื่อความสบายใจและเพื่อผลประโยชน์ของตัวพี่เพิ่นเองเนาะที่เป็นทายาทเนี่ย แต่ว่าทางธนาคารก็บ่ได้นิ่งนอนใจ ทางธนาคารก็ได้มีการส่งเรื่องไปที่สำนักงานใหญ่แล้วก็ไอ้ฝ่ายกฎหมายเขากำลังดำเนินการแล้วก็กำลังสอบสวนอยู่พี่น้อง แต่ว่าสำหรับเจ้าของเงินก็คือแบบว่าเอาบ่ต้องการรอกระบวนการ แต่ต้องการยอดเงินที่เจ้าของควรสิได้ แล้วเรื่องอื่นๆก็คือว่าให้ทางธนาคารไปจัดการเองเลย บ่ว่าสิเป็นดำเนินคดีกับคนที่ทำเอกสารนี้ขึ้นมาเพื่อมาเบิกเงิน หรือแม้กระทั่งสอบสวนพนักงานภายในธนาคาร หรืออื่นๆก็คือทางธนาคารนี่สิต้องเป็นคนควักเนื้อออกมาจ่ายก่อน แล้วสุดท้ายสิไปเฮ็ดอิหยังก็ตามแต่มันบ่ได้เกี่ยวกับพี่คนนี้แล้ว อันนี้คือคำคล้ายๆทนายเพิ่นเว้าออกมา ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ได้ก็คงจะดี และดีมากๆนำ เพราะว่าเป็นหยัง เพราะว่ามันเป็น เอ่อ เหมือนกับว่าสิ่งที่เพิ่นควรสิได้ตั้งแต่โดนๆแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้มันก็เป็นเหมือนคดีตัวอย่าง คือแบบว่าเฮ็ดให้เรารู้สึกว่า อ๋อ มันมีคนแบบนี้ แล้วมันเฮ็ดแบบนี้ได้นำ แต่เชื่อว่ากฎหมายหรือเชื่อว่าอิหยังหลายๆอย่างอาจสิมีความเข้มงวดมากกว่านี้เนาะพี่น้อง ก็คงจะเป็นกระบวนการของทางธนาคารที่เขาสิว่ากันไป แล้วก็ศาลเองก็สิต้องอ่าระมัดระวังในการขอเอกสารหรือว่าแบบพิจารณาเอกสารมากขึ้นกว่านี้ ก็อาจจะเป็นผลเสียกับอ่าหลายๆครอบครัวที่ว่าจะต้องไปเฮ็ดอ่าเรื่องแบบนี้ ที่จะต้องวุ่นวายกับเอกสารมากขึ้นเนาะพี่น้อง แต่ก็ต้องเข้าใจกันหลายๆฝ่ายเนาะ มันมีคนแบบนี้อีหลี